อ่า เดี๋ยวผู้ใหญ่
ลบแผลเป็นในใจ
โอ้จะวิ
พี่บ้าเธอพูดรู้ตัว ก็ไม่เป็น
เครือข่ายตำบลหน้าเมือง ตำบลอำเภอเกาะสมุยตำบลหน้าเมืองตำบลหมู่ที่ห้า
กองทุนหมู่บ้านควรไปเจริญอำเภอคีรีนิคมครับ
ไปบรรพตทองคำครับ
ครับ ครับป้อมวินัยมุกดาครับประธาน นะครับตำบล ตำบลเกาะวงอำเภอบ้านตำบลครับสุราษฎร์ธานี
เป็นก้อนเด็กเขียวล่างครับ น้องเขาปาบุรุษ
สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านในรถนะคะ ดิฉันอุบลรัตน์ใส่จำเนียน กรรมการเครือข่ายของตำบลวัดประดูค่ะ
บ้านผูกไม้ค่ะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะคะชื่อจริงนางเสกจันเทหาน ไอ้ทุกคนก็เรียกว่าผู้ใหญ่ตุนนะคะขอบคุณมาก
กองทุนหมู่ซ่องค่ะบ้านผูใบ
ขอสวัสดีนะคะ อาจารย์ตาบ้านที่เป็นเฮรัญญิกของกองทุนหมู่บ้านบ้านบางชุมโทหมู่หนึ่งวัดประดูค่ะแล้วก็เป็น คณะกรรมการเครือข่ายประจำตำบลวัดประดูด้วยนะคะ ยินดีที่จะได้ร่วมเดินทางในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อำเภอเมืองตำแหน่งที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายอำเภอเมืองค่ะ
สวัสดีครับ เปิดร่วมรถทุกคน แล้วผมธารามาลีโชน ประธานกองทุนหมู่บ้านหนองบัวประธานเครือข่ายอำเภอเมืองครับ ต้องอำเภอเมืองครับ
กระเป๋าที่นี่มียาคิดค่ะของหมู่ที่หนึ่งตำบลกองน้อยตัวแทนมาจาก ของน้อยหมู่ที่หนึ่งค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลบางโพค่ะเป็นตำแหน่งเฮรัญญิกกันค่ะ
เครือข่ายตำบลบางโพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสุจินต์เลืองอ่อนครับตำแหน่ง เฮรัญญิกของบ้านตองไส้ครับปัจจุบันงานดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านครับในการรับภาระหน้าที่ทุกอย่างกับผมสวัสดีครับ
กองทุนหมู่บ้าน
บ้านนิคม
นิคมค่ะ จะเลยค่ะ
พูดเลยค่ะ
จินตนาพุ่มแก้วกับหมู่หนึ่งคุณเดชค่ะ
การ ผู้ที่ห้าตำบลบางโพ
รองประธานสามควบกองอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับร้อยตรีสุขใจมณีฉายครับยินดีรู้จัก
ของกองทุนบ้านสมหวังและเป็นกรรมการเครือข่ายด้วยค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
เป็นกรรมการฝ่ายพิจารณากู้ของหมู่ที่สี่บ้านทองซ้ายตำบลบางโพค่ะ
ประธานกองทุนตำบลบางใบไม้นะครับที่มีโอกาสได้แนะนำตัวครับ ขอบคุณครับ
เครือข่ายตำบลนะครับผมสมพงษ์ทองส้มครับประธานเครือข่ายของตำบลบางมะเดื่อนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการเครือข่ายอำเภอพุนพินกรรมการเครือข่ายของจังหวัดนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องเย้าหรือทองคำค่ะเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลน้ำรอบอำเภอพุนพินค่ะ
ดิฉันนางรัตนาสุวรรณเฮงกรรมการกองทุนหมู่บ้านคลองฟางบางโพค่ะ
ผมจำเริญโสรการนะครับเป็นเฮรัญญิกของกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เป็นกรรมการของเครือข่าย วัดประดูด้วยนะครับ
กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่สี่กับวัดประดูกับ
ที่ในรถ ดิฉันนางวันนานุ่มซิ่งเป็นประธานกองทุนบ้านควนนกว่าตำบลอิปันอำเภอประแซงนะคะแต่ก็เป็นประธานเครือข่ายของตำบลอิปันค่ะ
เครือข่าย เลขากองทุนหมู่บ้านบ้านควนนกว่าตำบลอิปันอำเภอ
ชวานคุณเป็นประธาน วัดประดูนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นิมนต์นะครับ ตั้ง กำนันตำบลประดูนะครับคนมาคนเรียกกำนันโอ๊ตนะครับต้องกำลังติดปรึกษาของกองทุนหมู่บ้านตำบลประดูนะครับสวัสดีครับ
เจ้า ลืมชายที่รัก ไปดูภาพยนตร์
เห็นฟ้า อกใครใครบ้างไม่ทำ เมื่อยามเห็นรอยไทยแปร
เอาใส่เข้าไป
ติดไหม
กำลังน้ำลายเยอะนะ
ของชีวิต ที่เราทำมันก็ทำเอง จงจะได้ไหม แต่ต่างกันเราฟ้า กับตัวฉันเองก็รู้ ว่าวันนี้คงจะสาย
พี่เดินล่วงหน้าไปเลยค่ะ สองคน คู่นี้ก็ใส่ไปเลย ไว้ก่อน เดี๋ยวไปหาคู่ในรถตู้ให้
ผู้หญิงก็นอนสามคน
ไปดูในรถตู้
สามคน องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ชัดดีเนาะ
ไม่มีคู่นะคะ ใครสนใจบ้างคะ น้องน้องจอยบุญยิตา บุญยิสากับจันจี
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าเนี่ยเขาจะ
ไหนนะเพราะว่าต้องรับเบอร์ห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งคนที่ อยู่ คนนี้คือยอดดวงใจ
เลยนะคะขออนุญาตเมื่อกี้ทีมงานบอกมีท่านไหนบ้างคะ เชิญมารับนะคะสำหรับของรางวัลด้านหน้าได้เลยค่ะ เย่นะคะรอบนี้แจกสองคนเลยนะคะในรางวัลเดียวนี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานแจกของรางวัลที่เขาด้วยนะคะสองรางวัลค่ะแล้วเนี่ยยังไม่เคยดูบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองเลยว่านะคะตอนเลยละกันเพราะฉะนั้นวันนี้ตอนนี้ใครมีเลขคู่ค่ะ ใครยังอยู่บ้างเป็นเลขคู่มากกว่าสองตัวค่ะ อยู่ไหมคะสองท่านเรียนเชิญมาเลยค่ะโอ้โห ได้เก่งมากเลยนะคะเอาล่ะนะคะยังคงมีของรางวัลอยู่นะคะสำหรับรางวัลนี้เนี่ยขออนุญาตระบุเลยละกันเผื่อจะมีกำลังใจในการร่วมกันเล่นเกมนิดหนึ่งนะคะสำหรับเรานะคะพับเก็บเลยละกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะ ถามในเรื่องของจะมาภายในงานแล้วนะคะมาเยอะขนาดนี้ด้านหน้าเลยนะคะโหวันนี้แต่งตัวสวยจริงๆนะคะ อุตส่าห์มาในงานแล้วเล่นเกมการพอหอมปากหอมคอแล้ว
ให้กับน้องๆสัญญาณที่ดีของพวกเรา เพราะถ้าพวกเราไม่ดีจริง เราคงไม่ได้ตามพวกเราต่อเนื่อง ส่วนที่สาม วันนี้มีบางส่วนก็จะได้รับผลต่อเนื่องของโครงการ เอส เอ็ม แอล โดยเฉพาะไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐบาลปัจจุบันโดยที่จะตัวนาส่วนหนึ่งเข้ากับโครงการที่จะ กองทุนหมู่บ้านยังสนับสนุน เอส เอ็ม แอล เดินหน้าต่อไป สัญลักษณ์ทั้งสามประการนี้คือคำตอบว่าพวกเราคงไทยได้เห็นว่าพวกเราคงอยู่และพวกเราจะทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติปัจจุบัน ให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำต่อยอดไปก่อนเพื่อรอกลุ่มที่กำลังจะพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาพร้อมๆกัน การให้สินเชื่อคราวนี้ก็ถือว่ารวมทั้งไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาส่งเสริมอาชีพและพัฒนาสมาชิกของกองทุนไปพร้อมกันสถาบันการเงินชุมชนที่มีคุณภาพมาตรฐาน ก็ควรจะดำเนินการ เพราะฉะนั้นสถาบันการเงินชุมชนของพวกเราที่ตั้งอยู่และกำลังจะตั้ง ก็ขอให้เป็นกำลังใจที่เราจะร่วมกันทำให้ประโยชน์ให้กับกับพี่น้องชาวกองทุนภาคใต้ ดีใจที่วันนี้พวกเราได้มาเยี่ยมพี่น้องกองทุนในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอให้พี่น้องกองทุนห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ รับพลังใจ รับกำลังใจจากพวกเราและเดินไปด้วยกันเป็นครอบครัวกองทุนหมู่บ้านของพวกเราไปด้วยกันด้วยความเข้มแข็งมั่นคง ในกระบวนการของพวกเราทั้งหลาย เราคงจะเดินหน้าและเราคงจะจับมือกันเพื่อให้เกิดความสำเร็จร่วมกันในการดำเนินการ เราเคยพูดว่าเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เรามีเมล็ดกล้า ลงไปที่หลุม แล้วเมล็ดกล้านั้นจะค่อยๆงอกเงยเกิดขึ้น วันนี้เมล็ดกล้างอกเงยขึ้น มาเป็นต้นกล้าอายุ สิบสี่ ปี และต้นกล้านี้จะขยายตัวต่อไป แม้ว่าจะมีลมมีฝน
มีกี่คนคะยกมือนิดนึงค่ะ โอ้โหเยอะทีเดียวนะคะที่เป็นรูปคู่กับแฟน
ต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าสู่งานที่น่ารักมากๆเลยมีสัญลักษณ์ของภาคใต้เยอะแยะเลยนะคะไก่ขับรถ
และว่าที่ร้อยตรีสมพร
เยาวภาชีรัตน์ชัยจันเสนะนะคะผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมานะคะท่านปรินทร์ปิ่นทองขันค่ะผู้จัดการสำนักงานเขตปัตตานีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ
และท่านถัด
อีกสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ค่ะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวท่านจะแน่นะคะเรามีผู้ใหญ่ใจดีน่ารักแบบนี้นะคะเริ่มต้นจัดงานแบบนี้ให้เราโดยนโยบาย
โชคดีโชคดี จากคนไทยสุข hati Sambutan รัฐมนตรี turun mari jawab ปัตตานี สมาชิกกทบ สุข hati buat kita Sebut duit juta พ่อแม่พี่น้องปากกาบลาก สมาชิกกทบ Dialah
Terima kasih กทบกทุหมู่บ้าน
dua.
Hari ini sudah boleh Cina jatuh tuan-tuan. Lagi pote Kacau guna modal banyak mana buat kita kutu mubah. Bila kita sudah jaya bulan teraju tiga.
นักแสดงอย่างเป็นทางการจากมีสุขนะคะขอบคุณนะคะฟังเพลินมากน่าดูไม่แพ้กันไก่เคยดูการแสดงนี้มาบ้างแล้วเพราะว่าตัวไก่เองกับสาวๆอีกสามคนเนาะรวมแล้วเป็นสี่สาวนะคะรายการผู้หญิงก็เคยมาบุกภาคใต้เหมือนกันแล้วก็เขาก็จะมีการแสดงชุดนี้
สร้างสรรค์ความสุขให้ทุก ให้ทุกชุมชนกองทุนหมู่บ้านของทุกคน สร้างสรรค์ความสุขให้คนไทย พี่น้องมาสร้างทุกข์ให้เพื่อนพ้อง พี่น้องทุกชุมชน ใครฝืดเคืองใครติดขัด ใครขัดสนเวียนกันทวนหน้าช่วยเงินทุนที่เพิ่มมาช่วยแก้ปัญหาให้ทุกคน สร้างสรรค์ความสุขให้ทุกหมู่บ้านเติมความต้องการให้ทุกแห่งหน เพิ่มทุนอุ่นใจให้ทุกชุมชนกองทุนหมู่บ้าน ศูนย์กลางการเงินของชุมชนใครเป็นหนี้ใครทุกคนใครมืดมนได้แบ่งเบา ได้กู้ยืมมาต่อรางมาสร้างตัวเศรษฐกิจทุกครอบครัว ได้ตื่นตัวยิ่งว่า สร้างสรรค์ความสุขให้ทุกหมู่บ้านเติมความต้องการให้ทุกแห่งหน เพิ่มทุนอุ่นใจ ให้ทุกชุมชนกองทุนหมู่บ้านของทุกคน สร้างสรรค์ความสุขให้คนไทย ไกลกว่า ยกระดับชุมชนให้ก้าวหน้าด้วยเงินทุนที่เพิ่มมาช่วยพัฒนาให้อย่างยืน สร้างความสุขให้ทุกหมู่บ้าน เติมความต้องการให้ทุกแห่งหน
เราไม่ได้ขึ้นเวทีถึงอาร์ต ไม่ต้องนักเลยคือจริงๆนะครับผมเองได้ทำรายการชื่อรายการว่างานวัดเป็น
นะครับเพื่อไปต้องการให้เห็นคนเห็นว่าชาวบ้านเราทุกคนเมื่อเป็นการรวมกลุ่มกันมาแล้วเขียนโครงการมาข้อกองทุนของหมู่บ้านเมื่อมาข้อเซ็ตเราไปท่ายทำตั้งแต่ก่อน ที่จะเริ่มโครงการเขียนโครงการเซ็ตแล้วหลังจากได้กองทุนหมู่บ้านแล้วมาพัฒนาพันธุ์พืชในหมู่บ้านไปท่ายกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ให้ชาวบ้านทุกคนได้เห็นว่าประเทศเรา เรามีทุกหน่วยงานที่คอยดูแลคอยประคองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อีกหนึ่งวันในโซนของภาคใต้ทั้งหมด ที่จะมีเงินมาช่วยเหลือในกองทุนหมู่บ้านของเราก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่ทางรัฐบาล ได้จัดตรงนี้มามอบให้กับพวกเราทุกคนโดยเฉพาะคนภาคใต้ผมเองก็ดีใจเป็นส่วนหนึ่งว่าได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนของคนในภาคใต้ทั้งหมดก็ดีใจนะครับได้คืนกลับมาถึงกะคือจริงๆกลางคืนก็ไม่ใช่ว่ายากอีมานะครับแต่ว่ารถเครื่องก็ ไปไหนมาไหนก็ใช้ชีวิตปกติเพราะมันเข้าใจว่าที่ปัตตานียะลานราธิวาสเวลาไปไหนต้อง แยกไปพันนี้คือไม่นึกนะครับว่ามาถึงเร็วก็จะพันนี้ เลยนึกอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง คนยะลาคนปัตตานีคนนราธิวาสใช้ผมไม่เป็นประโยชน์นะครับผมจะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปบอกเล่าในกรุงเทพว่าไม่ใช่หน้าขี้คลาดคนที่นี่ใจดีทั้งเพศ นะครับ ได้ซ่องแดงแหละเราว่าพวกเราทุกคนจะได้รวมทีมรวมกลุ่มกันสร้างอะไรเผื่อหมู่บ้านของเราโดยเฉพาะปัญหาของชุมชนทุกคนนะครับและก็บ้านเราถ้าสกปรกไม่มีใครกวาดให้เราแล้วก็นอกจากตัวเราเองวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมอยากร้องเลยแต่ว่าผมก็ให้เวลาผมเท่านี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เรียน พระท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ ท่าน ภาณุ อุทัยรัตน์ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดน ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ วันนี้ซึ่งเกินความคาดหวังแต่ผมเรียนพระท่านไปเมื่อเช้าว่าเป็นความ smart เป็นความงดงามของการตัดสินใจ
ดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งทั้งด้านการบริหารจัดการ ให้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนประชาชนในชุมชน มีการความมั่นคงในรากฐานของชีวิตและครัวเรือน มีการจัดระบบสวัสดิภาพสวัสดิการของหมู่บ้านและชุมชน เพื่อเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมงาน ได้รับทราบบทบาทและประสิทธิผลยิ่งขึ้นในอนาคต โดยการจัดงานในครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมงานจำนวน สามพัน โดยกิจกรรมในงานครั้งนี้จะประกอบด้วย การมอบนโยบายของท่านที่มีความพร้อมตามเกณฑ์ที่กำหนด รวมทั้งการร่วมการเรียนรู้ต่อหมู่บ้านและชุมชนเมืองของธนาคารและการเกษตรและ ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับ ความมั่นคงสวัสดิการเพื่อชุมชนการภายในงานในรูปแบบนิทรรศการ ของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติและหน่วยงานตลอดจนภาคีที่เกี่ยวข้อง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานพระพุทธศาสนา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสำนักงานอัยการสูงสุดคนที่ได้เสียสละเวลาเดินทางมาร่วมงานจากจังหวัดต่างๆและได้มีโอกาสอาจจะเป็นแสดงสุขต่อประชาชนและประเทศชาติสืบไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะประธานในพิธีนะคะ ขึ้นให้เกียรติเป็นประธาน
การ และสหกรณ์การเกษตร ท่าน
ผู้ช่วยเลขาธิการท่าน รวมทั้งท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง แห่งชาติกองทุน ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆ ก็ต้องขอบคุณ ท่านสมาชิกกองทุนหมู่บ้านทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ปีที่แล้ว รัฐบาลก็เดินหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าใครได้มีโอกาสไปดูเอกสารงบประมาณนะครับจนกระทั่งเรามีกรรมการเกิดขึ้น วันนี้ บริหารจัดการที่ดีเราจะไม่ทอดทิ้งเขา แต่เราจะพยายามดึงเขากลับขึ้นมา เพื่อให้เขาได้รับการเพิ่ม ศักยภาพต่อไป ในอนาคตที่เขายังไม่สามารถได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ที่เขากำลังเผชิญความยากลำบาก อยู่ในชุมชนอยู่ในพื้น
ถ้าใครฟังรายงานคืนความสุข เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีพูดเรื่องของการประกอบอาชีพ มาช่วยเรื่องการศึกษา มาช่วยแก้ปัญหานาต่อยอด สิ่งที่จะต้องทำ ในชุมชนของตัวเอง ซึ่งและต้องทำต่อไปให้ได้สำหรับ กองทุนที่ ยังเหลืออยู่ สี่หมื่นล้านบาทนี้จะเป็นเงินกู้ใหม่ สำหรับกองทุนหมู่บ้าน ที่มีผลงานดีเด่นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนที่จะมาได้ช่วย ในการแก้ไขความสามารถแก้ไขปัญหา แล้วเร่งรัดทุกเรื่อง ต้องซื่อสัตย์ จาก กรรมการให้กับกองทุน ประกอบอาชีพอยู่ที่นี่รักษาภูมิลำเนาอยู่ที่นี่ก็ขอได้รับความห่วงใยของท่านนายกรัฐมนตรีที่มาถึงพวกเราด้วยขอขอบคุณและก็ขอบคุณครับ
เกียรติเป็นคนที่ลงไปดูแลพวกเราพวกเรามากๆเพราะเราไม่ได้เรียนเชิญผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ขึ้นไปบนเวทีนะคะอยู่กับท่านประธานเพื่อที่จะเป็นสักขีพยานในการร่วมเปิดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะขออนุญาต
ราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ เรียนเชิญลำดับต่อไปเลยนะคะท่านนงเยาว์ภาชีรัตน์ค่ะรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะผู้จัดการสำนักงานเขตปัตตานีธนาคารกรุงไทยจำกัดค่ะ
ค่ะ
และท่านสุดท้ายขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะท่านนทีกฤษทองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะ ทั้งหมดบนเวทีที่เราเห็นนี้นะคะจะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการพร้อมกันเพื่อแสดงสัญลักษณ์นี้นะคะช่างภาพพร้อมแล้วพวกเราพร้อมไหมคะ
เราจะนับเป็นหนึ่งพร้อม ห้า
พร้อมแล้วช่วยเด็ก
และตอนนี้นะคะพิธีโอนเงินเพิ่มศักยภาพกองทุนหมู่บ้านสร้างโอกาสสร้างความสุขให้หมู่บ้านและชุมชนภาคใต้เรียบร้อยจำนวนเงินก้อนโตนี้นะคะจะถูกโอนไปยังชุมชนภาคใต้นะคะโตนะคะรับมอบเรียบร้อยปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับเงินร้อยล้านไปค่ะ ป้ายที่สามนะคะเป็นป้ายสินเชื่อประชาชนสุขใจนะคะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย เก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ นี่พ่อค้าแม่ค้ามาจัดชุดเต็มเลยนะคะมีหมวกมีผ้ากันเปื้อนด้วยเหลือแต่รองเท้านางนี่เพชรวิบวับเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าได้ไปสิบเจ็ดล้านนะคะสินเชื่อนี้นะคะเป็นสินเชื่อของออมสินที่ช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ฉันรู้ละที่ป้ายมันมีปัญหาเพราะใครอีตาเสื้อดำใส่สูทข้างหน้านี่เออโอเคแล้วโอเครัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วเรียบร้อยนะคะท่านสุวพันธ์ก็รับคู่มือนี้ไปนะคะ ตามหลักศาสนาอิสลามเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทรวมจากธนาคารนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีบัญชีออมเงินคือบัญชีนี้เราเรียกกันว่าจากสทบสาขาเก้าและสิบรับมอบค่ะ โอ้ยความภาคภูมิใจในการมอบป้ายการเรียนรู้แต่ก่อนที่จะมอบ
นะคะกระติกน้ำเป็นสามอันเลยทีเดียวนะคะต่อหนึ่งแพ็คนะคะห้าบาทอยู่ในมือหยิบขึ้นมาเลยค่ะสำหรับ
เก่าที่สุดอยู่ที่เนาะสองร้อยสามสิบหก เนาะอีกหนึ่งรอบ
ธนาคารออมสินขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของธนาคารออมสินขอเสียงปรบมือถึง สองหมื่น ล้านบาทนะครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติและท่านรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินลงไปในกระปุกออมสินรูปแบบตู้
เร็วเร็วเห็นป้ายไหมพี่เป็นไง เห็น